ฤกษ์งามยามดีอีกมื้อหนึ่ง ได้ฤกษ์อันเป็นมงคล ลองนะจ๊ะนะ ลองเครื่องยนต์ตัวใหม่ หรือว่าตัวใดที่มันใช้แล้วมันบ่โอเค <laughs> มันบ่โอเค มันบ่ผ่าน หรือว่ามันบ่ได้ดังใจ ก็ต้องเปลี่ยน มื้อนี้เปลี่ยนตัวใหม่ ก็คือใช้ไอ้เครื่องยนต์ตัวใหม่ลองเบิ่ง มื้อนี้อากาศดี มีแดดออก แต่แดดที่เห็นจ้าๆ อย่างนี้นะพี่น้องเอ้ย ทั้งลม หนาว สุดยอดความหนาว บ่รู้ว่าปีนี้ซัมเมอร์ ฉลองซัมเมอร์ปีนี้อาจจะได้ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อกันหนาว มันหนาวเนาะ มันหนาว อากาศมันหนาว บ่รู้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอากาศหรือเปล่า เพราะว่าเครื่องยนต์ปกติถ้าใส่แล้วใส่เลย บ่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ปานใด มื้อนี้ลองมาเปลี่ยน แล้วก็จะลองเอามาขับเบิ่ง ความแฮงมันจะโอเคบ่ มันจะติดๆ ขัดๆ บ่ มาดูความเก๋า <laughs> ทั้งเก่าทั้งเก๋า <laughs> มาเบิ่งความแฮงเนาะจ้ะนะ ว่าความแฮงเขาจะสามารถไปได้ไกลส่ำใด อันนี้ยังบ่ไปไสมาไสนะพี่น้อง รถตัวหนึ่งใช้เวลาเป็นปีๆ เลยนะ บางคันบางยี่ห้อนี่ ถ้าอะไหล่บ่มีหรือว่าเฮาหาซื้ออะไหล่บ่ได้นี่ ใช้เวลาหลายปีคือกัน เป็นรถเก่าๆ เก่าๆ รถสะระแหน่นี่แหละ มีหลายๆ อย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง มีหลายๆ อย่างที่ต้องซื้ออะไหล่ใหม่มาใส่ หรือว่าซื้ออะไหล่ที่มันลักษณะคล้ายๆ กัน ที่มันสามารถเข้ากับรถรุ่นนี้ หรือว่ารถยี่ห้อนี้ได้ มื้อนี้จะมาลองความแฮง <laughs> ลองความแฮงแถวๆ บ้านนี่แหละ แถวๆ หลังบ้านนี่แหละ ไปไกลบ่ได้พี่น้อง เสียงมันดังเนาะ กะเป็นสถานที่ที่อยู่ไกล อยู่ไกลหมู่บ้าน กะเลยบ่เป็นหยัง กะคือเป็นสถานที่ส่วนตัวก็ว่าได้ เพราะว่าแถวหลังบ้านกะบ่มีบ้านคน มันกะเลยสะดวกกับการที่เฮาจะเอามาลอง หรือว่าจะลองเสียงดังๆ ถึงจะได้ยินกะบ่ได้รบกวนชาวบ้านปานใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาทดสอบความแรง ความแฮง <laughs> มาแล้ว <laughs> บืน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 มาแล้วพี่น้อง มาชมความแฮงกันค่ะ มันสิแฮงส่ำใดรถเก่าๆ เนี่ย